นิทานมนุษย์กับธรรมชาติ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีความสุข มนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเพียงและยั่งยืน ธรรมชาติก็มอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับมนุษย์ วันหนึ่งมนุษย์เริ่มมีความต้องการมากขึ้น มนุษย์จึงใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อธรรมชาติ ธรรมชาติจึงเริ่มเสื่อมโทรมลง มนุษย์เริ่มประสบกับปัญหาต่างๆ เช่น ภัยธรรมชาติโรคระบาดและปัญหาสิ่งแวดล้อม มนุษย์จึงเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติ มนุษย์จึงเริ่มหันมาอนุรักษ์ธรรมชาติ มนุษย์ช่วยกันปลูกต้นไม้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและช่วยกันลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ธรรมชาติเริ่มฟื้นตัวมนุษย์และธรรมชาติก็กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง คติสอนใจ มนุษย์ต้องรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเพียงและยั่งยืน ธรรมชาติมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามนุษย์ควรอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสงบสุข แต่คำถามคือถ้ามนุษย์ทำลายธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้น